เราจะทำการเปลี่ยนเคอร์เซอร์ของ mouse ที่เป็นรูปลูกศรเนี่ยให้เป็นเคอร์เซอร์ที่ดูแปลกตาออกไปนิดนึงนะครับ เริ่มต้นให้คุณ download ไฟล์ตาม Link ที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ได้ไฟล์มาแล้วให้คลิกขวาแล้วก็กด extract all เป็นการแตกไฟล์ออกมานะครับ จากนั้นเปิดเข้าไปในโฟลเดอร์ที่ได้มา ตอนนี้คุณต้องตัดสินใจเลือกระหว่างการใช้เคอร์เซอร์ของ mouse ในรูปสีขาวหรือว่าสีดำ ซึ่งสีขาวจะหมายถึง Light และสีดำจะหมายถึง Dark เมื่อตัดสินใจได้แล้ว คุณจะเห็นโฟลเดอร์อยู่ 2 โฟลเดอร์นะครับ ตามชื่อเมื่อกี้นี้เลย Light และก็ Dark ให้คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ที่คุณเลือกนะครับ จากนั้นเข้าไปในโฟลเดอร์ Cursor อีกชั้นหนึ่ง คลิกขวาที่ไฟล์ที่ชื่อว่า install นะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อ install ตอบ yes ครับ ผมจะเลือกบันทึกชื่อตรงนี้เป็นหัวข้อ W11 Cursor Light จากนั้นตอบโอเคครับ ตอบ yes อีกทีหนึ่ง คุณจะทำแบบเดียวกันเพื่อติดตั้งเคอร์เซอร์อีกสีหนึ่งก็ได้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ หวังว่าคงจะชอบกันนะครับ